สวัสดีค่ะ มีข่าวโรงเรียนชายแดนไทยกัมพูชามานำเสนอ โรงเรียนในพื้นที่เสี่ยงจังหวัดอุบลราชธานีต้องปรับแผนการเรียนใหม่ ให้เรียนที่บ้านหลังนักเรียนยังผวามาเรียนแค่ สิบสอง จาก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คนหลังเหตุ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตกใกล้ชุมชน โรงเรียนในพื้นที่เสี่ยงอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเงียบเหงา มีนักเรียนมาเรียนเพียง สิบสอง คนจากทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คนหลังเหตุจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตกใกล้ชุมชน ผู้อำนวยการโรงเรียนเผยเตรียมปรับแผนสอนแบบ on hand ให้แบบฝึกหัดใบงานไปทำที่บ้าน จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าว รายงานบรรยากาศที่โรงเรียนบ้านกุดเชียงมุน ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นหนึ่งในโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตกในพื้นที่ชุมชน เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตแม้กิจกรรมหน้าเสาธงยังคงดำเนินไปตามปกติ แต่เช้านี้มีนักเรียนมาเรียนเพียง สิบสอง คนจากทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คน นางสาวกลดาแสงมณี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดเชียงมุนเปิดเผยว่า โรงเรียนให้บริการนักเรียนจากสองชุมชน คือบ้านกุดเชียงมุนและบ้านคำระหง โดยในวันนี้ยังคงเปิดการเรียนการสอนตามปกติ เนื่องจากยังไม่มีคำสั่งอพยพหรือประกาศใดๆจากฝ่ายความมั่นคงอย่างไรก็ตาม ผู้ปกครองส่วนใหญ่ยังไม่ไว้วางใจหลังเกิดเหตุจรวดตกทำให้ตัดสินใจไม่ส่งบุตรหลานมาเรียน ผู้อำนวยการโรงเรียนกล่าวต่อว่า ขณะนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาให้อำนาจโรงเรียนใช้ดุลพินิจในการตัดสินใจว่าจะสอนในรูปแบบใด ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือ on hand ให้แบบฝึกหัดใบงานไปทำที่บ้าน เมื่อประเมินแล้วพบว่านักเรียนมาเรียนน้อยมาก จึงได้หารือกับคณะครูเพื่อเตรียมจัดทำใบงานให้นักเรียนเรียนที่บ้านในรูปแบบ on hand เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น ทั้งนี้การปรับรูปแบบการเรียนในครั้งนี้เป็นดุลพินิจของโรงเรียน ไม่ใช่คำสั่งของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน แต่อย่างใด เป็นกำลังใจให้กับคุณครูและนักเรียนในเขตชายแดนไทยกัมพูชาทุกๆแห่งนะคะ